สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกัน ก็หลังตลาดปิดครับ ในทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับผม เรามาดูตลาดวันนี้ครับ ตลาดวันนี้บวกไป สิบสี่ จุด แต่ว่าเป็น สิบสี่ จุดที่ค่อนข้างสะใจในหลายๆคนนะครับ นั่นก็เพราะว่าตลาดนะครับ ตอนเช้าเปิดไม่ดีครับ แล้วก็ไปทำโลไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด แต่นะครับแต่มันมีเหมือนกับราวปาฏิหาริย์กว่านั้นนะครับ นั่นก็คือมันดึงขึ้นมาประมาณ สี่สิบ จุดเห็นจะได้นะครับ มาทำไฮไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ บวกลบไปไปไปกับ สี่สิบ จุดแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จุด ทำให้ได้แท่งเขียวที่ยาวนะครับ แล้วก็หางอยู่ล่างด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกอย่างหนึ่ง แต่ยังยังไม่ได้เป็นบวกในเชิง indicator นะนะครับ ในใน indicator เนี่ย time frame day ยังไม่มีสัญญาณ buy signal ขึ้นมาให้เห็นไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม เอ นะครับ เส้น ห้า วันกับ อี เอ็ม เอ เส้น สิบ วัน แต่สิ่งที่ดีคือแท่งเทียนเปลี่ยนสีแล้ว แล้วก็มาปิดอยู่ปริมปริมนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า วัน แต่ยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ time frame day เราก็ต้องมองในเชิง indicator ไว้ว่ามันยังไม่ใช่จุดเปลี่ยนเทรนในตรงนี้นะครับ แต่แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราถากเราซอยย่อย time frame ลงไปนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ควรจะต้องเทรดด้วย time frame หกสิบ นาทีนะครับ แต่วันนี้ผมจับด้วย time frame day ไป ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ซื้อขายหุ้นนะครับ เพราะอยากจะยังไง time frame day มันก็ย่อมชัวร์กว่า time frame หกสิบ นาที แต่สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้เข้า time frame หกสิบ นาที คุณจะได้ราคาที่ดีกว่านะครับ เพราะสัญญาณมันเร็วกว่าใน SET time frame หกสิบ นาทีมี buy signal ของ อี เอ็ม เอ เกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เซ็ตก็ยังมีแนวต้านนะครับ time frame หกสิบ นาทีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก สี่สิบ จุด หรือห่างจากปัจจุบันนี้ประมาณสัก สิบ จุดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ test หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุด แล้วก็จะผ่านได้หรือไม่เดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอกาสเซ็ตลงยังมีไหม ถ้าเทรดด้วย time frame day ก็ต้องบอกเลยว่ายังมีนะครับแต่ดีแต่ดีขึ้นกว่าในหลายๆวันนะครับที่ผ่านมาเพราะว่าเซ็ตเรามองไม่เห็นสีเขียวมาหลายกี่วันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีความหวังว่าจุด low ของวันนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด จะเป็นจุด low ของรอบ มีความคาดหวังแต่เราจะไม่ฟันธงนะครับ เพราะมันยังมันยังเป็นไปได้ที่มันจะลงได้อยู่นะครับ ดูจาก indicator อี เอ็ม เอ มันยังไม่กลับตัวนะครับ แต่ก็คาดหวังไว้นะครับก็หุ้นที่สแกนได้รูปทรงก็จะคล้ายๆเซ็ตอย่างนี้นะครับ เราขออนุญาตเลือกหุ้นที่มี volume ซื้อขายของตลาดนะครับค่อนข้างสูงแล้วก็มีผลต่อตลาด เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกครับ ซี พี โอ ครับวันนี้เจ้าตลาดเลยนะครับ วันนี้ในเรื่องของ volume นะครับ หรือว่ามูลค่าการซื้อขายนะครับ อ่ะโอเคกราฟตามนี้นะครับถ้าอัดเสียงแล้วมีเสียงหมาเห่าหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี อัดคลิปอยู่ใกล้น้องหมานะครับอ่า โอเคกลับมาต่อนะครับ ซี พี โอ กราฟนะครับปลายกราฟยังหักลงแล้วก็คล้ายเซตมาก โดยไม่ได้เห็นสีเขียวมากี่วันแล้วในแท่งเทียนนะครับมาเห็นวันนี้วันแรกโดยแท่งเทียนล่าสุดที่เห็นยังไม่ยาวเท่าเซตนะครับ การอ่านก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าความรุนแรงของการขึ้นยังไม่ไม่รุนแรงเท่าเซตแต่ถึงอย่างไรก็ตาม volume มากองที่ตัวนี้เยอะครับมูลค่าการซื้อขายมากองที่ ซี พี โอ ค่อนข้างเยอะเราเลยหยิบมาเป็นการบ้านให้นะครับการอ่านก็ คล้ายเซตมากนะครับมาดูใน time frame หกสิบ นาทีของ ซี พี โอ ซี พี โอ ใน time frame หกสิบ นาทีปลายกราฟหักขึ้นแล้วนะครับมี buy signal ของ อี เอ็ม เอ แล้ว เพียงแต่ว่าการเทรดด้วย time frame หกสิบ นาทีมันเป็นสัญญาณที่เร็วกว่า time frame day อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ ในเรื่องของความชัวร์หรือว่า เอ่อ error ของ signal มันก็ต้องมีโอกาสที่จะ error ได้มากกว่า time frame day นะครับ time frame day จะชัวร์กว่าแต่ time frame day ก็จะให้สัญญาณที่ช้ากว่าพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามตรงนี้หากเทรดด้วย time frame หกสิบ นาที ตรงนี้เป็นจุด buy signal ของ ซี พี โอ ครับเพราะเป็น indicator อี เอ็ม เอ เส้น ห้า ชั่วโมงกับ สิบ ชั่วโมงได้เกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วนะครับโดยฐานของราคาจะอยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ดห้า ครับผมแล้วก็ แนวต้านอยู่ high เลยครับอยู่บนยอดตรงนี้เลยนะครับยอดภูเขาตรงนี้เลย หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับสำหรับ ซี พี โอ ก็ ลองนำไปพิจารณานะครับปัจจัยอื่นเพิ่มเติม มาดูในตัวถัดไปนะครับท่านผู้ชม เดลต้านะครับเดลต้ากราฟอาจจะต่างจากเซต ไปเล็กน้อยนะครับบางทีก็อาจจะไม่เล็กน้อยแล้วก็พอสมควรเลย เหตุที่ต่างเพราะว่าเดลต้ามี buy signal เกิดขึ้นมาตั้ง สองสาม วันแล้วนะครับ buy signal ของ อี เอ็ม เอ นะครับแล้วก็เป็น หุ้นที่ volume สูงด้วย นะครับสูงมาตลอดแหละตัวนี้ไม่ค่อยมี volume เบาบางเท่าไหร่นะครับเป็นพื้นหุ้นที่ เรียกได้ว่า volume เข้าเยอะตลอดดึงขึ้นแรงนะครับทุบทุบแรงเหมือนกันนะครับตัวเดลต้านะครับมีฐานอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ นะครับเทรดด้วย time frame day เพียงพอไหมผมว่าเพียงพอครับอาจจะไม่ต้องซอยย่อยไปถึงขั้น time frame หกสิบ นาทีตัวนี้ time frame day ก็ รวดเร็วเพียงพอที่จะเทรดได้นะครับ ไม่อืดเป็นเต่านะสำหรับหุ้นตัวนี้ นะครับ โดยจุด Golden Cross ของตัว Delta จะอยู่ที่ แปดสิบ บาทถ้วนนะ ดูจากตรง อี เอ็ม เอ เส้นห้าวันกับ สิบ วันตรงนี้ครับ แล้วก็ลักษณะกราฟยังเป็นกราฟหงายนะครับ กราฟหงายก็มองเป็นโมเมนตัมเชิงบวกไปนะครับ อ่านไปตาม indicator เราจะไม่สวนสวน indicator นะครับ แนวต้านก็มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท แล้วก็มีอีกหนึ่งแนวนะผมผมมองให้ว่า แถวๆนี้ก็ถือเป็นแนวต้านนะครับ แถวไหล่ไหล่เดิมที่เขา ทิ้งลงมา แต่ว่าแนวต้านตรงนี้จะ ค่อนข้างเบาบางไม่หนามากนะครับ ก็ต้านอยู่ที่ เก้าสิบแปด บาทครับสำหรับตัว เดลต้า มาดูอีกหนึ่งตัววันนี้ก็เรียกว่าพระเอกของตลาดเหมือนกันครับ หนึ่งในสามของพระเอกเลยครับ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที ดูพระเอกไม่พระเอกไงดูแท่งของมันนะครับ แท่งของมัน ลักษณะแท่งที่เคยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมีมาในอดีตแล้วก็คือตรงตรงนี้ และ แท่งยาวๆอย่างนี้มักจะเป็นต้นเทรน ต้นเทรนในรอบใหม่ อย่างรอบก่อนก็คือตรงเนี้ยแท่งเนี้ยก็เป็นต้นเทรนเลยแหละนะ เพียงแต่ว่าคล้ายๆกันอีกต้นเทรนในรอบก่อนตรงนี้ยังไม่เกิด buy signal ของ อี เอ็ม เอ ใน time frame day นะครับก็ถัดจากนั้นอีกหลายสามสี่แท่งจะเพิ่งจะเกิดถึงจะเกิดนะตัวนี้ก็เหมือนกันผมว่า อาจจะใช้เวลาสักสองแท่งสามแท่งอะไรเงี้ยถึงจะเกิด buy signal ถึงเวลานั้นราคาอาจจะสูงกว่านี้เราได้ราคาไม่ดี เพราะฉะนั้นการเทรดตัวนี้ถ้าอยากได้ราคาดีหน่อยผมแนะนำให้ลองเทรดใน time frame หกสิบ นาทีดูนะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้เทรด <laughs> time frame หกสิบ นาทีวันนี้ผมผมเรียกได้ว่า ตลาดหุ้นผมขอมองดูไปก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ไปเทรดในตลาด ทีเฟค นะครับแทนนะครับ อ่ะ เอ โอ ที ใน time frame หกสิบ นาที มีแนวต้านนะครับ เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ โดยประมาณ นะครับ แล้วก็ฐานที่เขาดีดมาแล้วก็ไปทำโลไว้วันนี้ก็คือ หกสิบเก้า บาท แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนใน time frame หกสิบ นาทีนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า ในที่นี้ถ้าใครรับความเสี่ยงได้เยอะ ลองใช้ หกสิบเก้า บาทเป็นจุด stop loss ได้นะครับ ซึ่งก็จะ ไม่ stop loss บ่อยนะครับ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อย จะใช้ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า เป็นจุด stop loss ก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจะ stop loss บ่อยหน่อยนะครับ เพราะตรงนี้เป็น time frame หกสิบ นาที แต่ถ้า ถ้าใครใช้เทรดเทรดตรงนี้ข้อดีก็คือ ถ้าได้ได้ราคาดีนะครับ ได้ราคาดีกว่า time frame day แน่นอน อย่างวันนี้ถ้าเทรดด้วย time frame หกสิบ นาที ก็จะได้เข้าแถว เจ็ดสิบเอ็ด บาท นะครับแถวๆเลยจุด golden cross มาหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับตัว เอ โอ ที เรามาดูตัวถัดไปนะครับ ก็มีน้ำหนักการลงทุนที่มากนะครับ วันนี้มากพอสมควรเลย ที อาร์ ยู อี ครับหุ้น True นะครับ หุ้น True วันนี้เต็มแท่งดีเหลือเกินนะครับ ปิดไฮด้วย ถ้ามองกันในเชิงของแท่งเทียนเปล่าๆนะครับ Candlestick Pattern นะครับ มันเป็นสัญญาณบวกเต็มๆอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เป็นแบบว่ากลืนแท่งหน้าไปเต็มแท่งเนี้ย อย่างเงี้ยบวก แต่ถ้ามองในแง่ของ Indicator อี เอ็ม เอ ยังตามมาไม่ทันราคานะครับ ตัว อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Day ยังไม่เกิด Golden Cross ขึ้นมาอาจจะใช้เวลาอีก ถ้ามันยาวเท่าเท่าเดิมอย่างวันเนี้ย อีกแท่งเดียวก็เกิด Golden Cross แต่ถ้ามันยาวไม่เท่ามันอาจจะเขียวแบบ เขียวสั้นๆ แดงสั้นอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยมันอาจจะใช้ สองสาม แท่ง เพราะฉะนั้น True ก็น่าสนใจ ผมว่าน่าสนใจที่จะเป็น buy signal แล้วถามว่า เทรดด้วย time frame หกสิบ นาทีได้ไหม ตัวนี้ผมว่าได้นะครับ รูปร่างหน้าตามันจะคล้ายๆตัว เอ โอ ที เมื่อกี้ อยู่แท่งเทียนคล้ายๆกัน แล้วก็ขึ้นออกมาสวยด้วยนะ หักมาหักมาเป็นตัว V เลยนะครับ สวยนะครับ ใน time frame หกสิบ นาที ผมว่าน่าเทรด แนวต้าน แปดจุดสามห้า ครับ ฐานนะครับ มาจาก หกจุดสองห้า จุดเปลี่ยนเทรนนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนหรือจุด Golden Cross มาจาก หกจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะใช้เส้นไหนก็ได้เป็น stop loss แล้วแต่ความเสี่ยงที่แต่ละท่านรับได้บางคนใช้ low ของรอบนี้ low swing ของรอบนี้คือ หกจุดสองห้า ถ้าไม่หลุดไม่ cut บางคนรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยก็ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ แต่จะมีโอกาสที่จะได้ stop loss บ่อยหน่อย เพราะว่ามันมันช่องมันแคบนะครับไซส์ตรงนี้มันแคบกว่า มันก็จะมีโอกาสที่ไปแตะเส้นแล้ว stop loss ได้เหมือนกัน มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ทีนี้ True เราก็มองไปทางอื่นไม่ได้นะ time frame หกสิบ นาทีเราก็ต้องมองไป ตามที่เขาเรียงนะครับวันนี้เราเราไม่ได้มองฝืนธรรมชาติของกราฟเลยนะ เรามันไม่ได้ชี้นำไม่ได้อะไรคือเป็นไปตามกราฟนะครับ มุมแนวโน้มของกราฟที่ควรจะเป็นนะครับ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ Buy Signal ของ True เกิดขึ้นเมื่อประมาณเที่ยงของวันนี้ นะครับ ราคาประมาณ หกจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตอนนี้มาปิด หกจุดเก้าห้า วันนี้ใครซื้อ True นะครับ ไม่มีราคาติดดอย เพราะปิดไฮนะครับ ซื้อตรงไหนก็กำไรหมดนะครับยกเว้นซื้อราคาปิดยังเท่าทุนอยู่ นะครับ แนวต้านก็ แปดจุดสามห้า ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจในสัญญาณที่ออกมาโดยเฉพาะ Time Frame หกสิบ นาทีนะครับ ส่วน Time Frame Day ใครเทรดใครรอชัวร์รออะไรก็ อาจจะต้องรอ อีกสักแท่งสองแท่งที่เขาเขียวแล้วเกิด buy signal ขึ้นมานะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป พี ที ที จี ซี พี ที ที จี ซี โอ้กราฟ Time Frame Day ก็คล้ายๆเซตเลยนะครับ คล้ายมากด้วยนะครับ แล้วก็มีแท่งเขียวๆยาวๆอย่างนี้เหมือนกันเลย เพราะนั้นกราฟ Time Frame หกสิบนาทีออกมาก็ย่อมคล้ายกัน แต่ นะครับไม่แต่หลักเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยมีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะครับ ฐานของรอบนี้มาจาก สามสิบห้าจุดสองห้า มี buy signal ของ อี เอ็ม เอ แล้วด้วยนะครับ เส้น ห้า ชั่วโมงกับ สิบ ชั่วโมง ตัดกันเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะ run trend ไปด้านบน ถ้าไม่มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับตลาดอีก มันก็จะไปทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ แต่ถ้ามันมีดราม่าแบบตลาดขึ้นมา มันจะหักหัวลงมาแล้วหลุด low ก็คือโดดออกนะครับ ก็มันก็เป็นไปตามนี้ เป็นไปตามแผนเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะเข้าแผนที่หนึ่งหรือแผนที่สอง แต่เราเป็นนักลงทุนเราก็เชียร์ให้มันขึ้นนะครับ เพื่อผลประโยชน์ในการลงทุนของเรา แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็จะยังไม่อ่านสวน indicator ไม่ได้อ่านสวนแนวโน้มแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้มันมองว่าปลายมันเชิดขึ้น เราก็มองว่ามันจะขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แต่ที่แน่เราสามารถหามาให้ท่านได้เป็นการบ้านนะครับสำหรับตัว พี ที จี ซี ครับแนวต้านเขา สี่สิบสาม บาท หลุด ห้าสิบสามจุดสองห้า คัดทิ้งนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ สามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูสำหรับตัวนี้ครับ Buy Signal มาแล้วใน Time Frame หกสิบ นาที มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็มาดีนะครับ หลังจากที่ลงเหวมาพอสมควรครับฮาน่า นะครับ ก็เพิ่งจะเห็นแสงนะครับ เรียกว่าเริ่มเห็นแสง สว่างบ้างนะครับ หลังจากที่มืดมิดมานานอย่างอย่างยาวนานนะครับ หุ้นลงมาตั้งแต่ราคา หกสิบห้า ลงมาจนแบบบางคนท้อไปมาทำอยู่โลอยู่ที่ สามสิบหก ครับโหลงมาลึกมาก แล้วก็ในระหว่างลงเท่าที่เราสังเกต ก็ยังไม่มีจุด Golden Cross แบบชัดเจนเลยนะ มีแค่มาชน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 กันนะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เกือบจะเกิด Golden Cross เหมือนกันตรงปลายครับ ปลายเริ่มม้วนก็แต่เราไม่ได้บอกว่ามันจะตัดแล้วเกิด Golden Cross ได้นะ เพราะว่ามันก็ยังไม่เฉลยไงตรงนี้ แต่แค่เพียงแค่ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดได้นะตรงนี้นะครับ โดยฐาน ของ ฮาน่าในรอบนี้คือ สามสิบหก บาทนี่แหละนะครับ โล สามสิบหก บาท แล้วก็ยังต้องอาศัย แท่งเทียนเพิ่มเติมอีก หนึ่งถึงสอง แท่งตรงนี้เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนเทรน ใน Time Frame Day ส่วนใน Time Frame หกสิบ นาทีของตัว ฮาน่าเทรดได้ไหมได้ แล้วสัญญาณมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยนะ ดูจากตรงนี้นะครับ วันที่ สิบแปด ไม่ใช่เมื่อวานดิเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะ วันที่ สิบแปดอะนะครับ ลองดูครับ นะครับ สิบแปด วันพฤหัสที่แล้วนะครับ ก็เกิดสัญญาณ buy signal ขึ้นมาแล้ว เพียงแต่ว่า แท่งสนับสนุนที่ออกมาหลังจากที่เกิด buy signal ยังไม่ดูมีไม่มีความก้าวร้าวเท่าไหร่เพิ่งจะมาก้าวร้าวในวันนี้นะ นะครับขึ้นดีในวันนี้ครับแท่งยาวเต็มดีเหลือเกินเพราะนั้น ตรงนี้เป็น buy signal นะครับ ฮาน่าผมมองว่าเป็น buy signal ใน time frame หกสิบ นาที แล้วก็ราคาที่ขึ้นไปตอนนี้เป็นราคากลางทางแล้วด้วยในรอบ แนวต้านใกล้สุดนะครับอยากดูแนวต้านไกลกว่านั้นไหมมีนะครับมีนะครับแนวต้านไกลกว่านั้นก็จะอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็นู่นเลยครับ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ห้า นะครับ ในตรงนี้ขยายมา ใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะครับ งานถัด งานที่ต้องลุ้นถัดไปในวันพรุ่งนี้ก็ลุ้นไป test สี่สิบสามบาทจุดเจ็ดห้า หรือ สี่สิบสี่ บาทแถวๆนั้น ก็ยังพอมี upside ให้ตามไปได้แต่ที่แน่ๆวันนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยดันดัชนีขึ้นมานะครับแล้วก็สัญญาณ buy ออกมาเต็มๆเลยใน time frame หกสิบ นาทีนะครับส่วน time frame day ก็ยังก้ำกึ่ง ยังก้ำกึ่งอยู่ยังต้องเฝ้ารอดูแต่มีแนวโน้มที่ จะพบจุดจบกลับตัวในเวลาไม่นานนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ซื้อราคาไหนก็ได้ไม่มีติดดอยยกเว้นราคาราคาปิดตลาดจะเสมอทุนอยู่เสมอตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้ดู ฝากไว้ติดตามนะครับสำหรับตัวฮาน่า ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตรงนี้หุ้นตัวที่ท่านถืออยู่หรือว่าตัวที่ท่านสนใจท่านลองเอามาส่องดูซิว่ามีรูปร่างหน้าตาคล้ายอย่างนี้บ้างไหมนะครับถ้าไม่คล้ายอย่าทำอย่างมันแต่ถ้าคล้ายจะลองวางแผนดู นะครับก็พอพอเป็นไอเดียประมาณนี้เราอาจจะหาหุ้นมาให้ท่าน อ่าเราพูดหมดทุกตัวเลยคงเลยคงไม่ได้เพราะมันก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ยเยอะนะครับแต่ถึงไรก็หวังว่าจะได้ไอเดียไปบ้าง ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องของเรา แล้วขอให้วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวัน การลงทุนที่ดีแก่ท่านทุกคนสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ